โดยโดยแต่ว่า
อ่ามีมีมีแต่ว่าบินเอาเอาให้เพิ่นรู้เด้ออ่าเอาให้ผู้นั่นละ
โดย คือ ทั้งทั้งบ้านเองบ่ว่าตาหรือว่ามีเอ่อผู้ใหญ่เพิ่น
ทางทางทางบ้านเองนี่นะ
โอ
ทางบ้าน้เอง
โดย
เพราะว่าเงินเพิ่นก็ ว่า
มาเอาแม่ว่าตาให้อยากได้นะ
จะจะได้จักแอบแล้วมามาซะค่อยค่อยค่อยเอาน้ำเนี่ย
หางได้สี่แอบครึ่ง
บ่
นี่เอาเอาให้เพิ่นหาแอบก่อน
อ๋อเดี๋ยวสิโตให้เออเอาหาแอบซะ ฮะ
เรียกก่อน
แอบ
ถือว่าตีปูนนี่ใกล้สิได้แล้วล่ะพอพี่น้องเอ้ย อ่าโทษเนาะ
บายเฉยดิ
คัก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 เนาะพอพี่น้องเอ้ย อ่าโทษเนาะพอพี่น้องเอ้ย ยังได้มาอีกแล้วบาทนี่
อยู่บาทนี่
อ๋อสองคันรถเลยเนาะโดยเอาสบายดีเด้อว่าตาเด้อ
โอ้ยเราสบายดี
โดย
ว่าเราจะไปเป็นคนงานเพิ่นอยู่
โดย
คนพวกกำลังจะโทรนำเนาะพวกนี้คนทางพุ่นมาเวียดเล่าเขตบ่มีนะ
อ๋อ โอ้ยเนาะ โอ้ย อ๋อโธ่ โอ้ทึมทึมอยู่เนาะสองคันรถเลย จัดจัดชุดใหญ่ลี่นี่อ๋อโธ่
แล้วนั่นเกิดเหตุไฟไหม้ไป
ยังอะนะ โอ้ย
ไม่เด้นะ
อ๋อโธ่ เนาะ อ๋อโธ่
ตอนนี้ไปทำมอได้จูลมมอหลายวะ
ใช้บ่ตาท่อบาดนี่ โอ้ยเกิดเหตุไฟไหม้บาดนี่ อ๋อโธ่ อ่า
หรือว่าปล่อยแล้วบ่ ปล่อยแต่ว่าปล่อยแล้วก็ปล่อย
เอ่อปล่อยเลยเพิ่นว่าไปซะเนาะ อ่าถูกเนาะครับน้องเอ้ย โน่เนาะเอาก่อนอื่นเบิดก็ต้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะโดยก็มาพบมาโพดเนาะกับบ่าวเวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่วัดเนาะ อ่าพอดีเพิ่นเอาปูนมาส่งแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย อืมโธ่ เนาะ อ่าโธ่ จักสอบบ่ตารอบนี่
หกสิบ
หกสิบ โอ้ย เฮ้ยว่างร่างการเลยพังเว่านี่
โยเนาะญาติมันบ่พอเพิ่นว่า
โอ
แต่ใช้ก็ยัง
้
เถียงอึกทึกอยู่
โดยใช่
จัดอีกชามรถ
จัดอีกสามรถผู้
อ่า
อ๋อปูนเจ้ใหญ่เพิ่นบ่ทั้งน่ะ
เดี๋ยวว่าเจ้เพิ่นขี้ตัวสิดอกกำลังโทรนำ
เอ อโดยโดย ฮ่าโธ่เนาะ
ว่าจะเพิ่นเอาคนงานเพิ่มบ่ว่า ถือว่า อ่าได้อีกจัก อีกจักอ่าสิบสาวสอบเพิ่มเนาะหรือว่าพออีกจักแล้ว
อืม
ถือถือถือว่าถือล็อกหนึงเท่าไหร่ใช่
ล็อกหนึ่งบ่
ล็อกหนึ่งสิบสี่บ่ได้ได้ยินเพิ่นว่าสิบสี่เนาะ ล็อกหนึ่งสิบสี่ศอก
ฮะ ล็อกหนึ่งสิบสี่ศอก อืม โดยโดยแต่ว่า
อ่ามีมีมีแต่ว่าบินเอาเอาให้เพิ่นเด้ออ่าเอาให้ผู้นั่นละ
โดย คือ ทั้งทั้งบ้านเองบ่ว่าตาหรือว่ามีเอ่อผู้ใหญ่เพิ่น
ทางทางทางบ้านเองนี่นะ
โอ
ทางบ้าน้เอง
โดย
เพราะว่าเงินเพิ่นก็ เฮ็ดบุญเมื่อกี้นี่แหละ
โอ
เพิ่นก็ช่วยกันไป
้ โดยโดยคือว่านั่นล่ะเนาะอ่าบ้านแน่ผู้ใหญ่นำ อ่า
ตกใจ
คือทางคือทางบ้านเพิ่นก็จัดชุดใหญ่พอสมควรเด้ซะเนาะ
โอ้ย
อ่า โตหก
ขนาดอายมาบ่ได้ครบหน่วยได้นี่
หกสิบศอก อืม
จะได้คุ้มกัน
เสร็จแล้วโค้มกัน
อ่า
<laughs> ยังได้เหยียบเหยียบตีนกันไปเลย อ่าโธ่เนาะ นั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย
คืออ่า ปูน ปูนก็ญาติกันได้ปูนกัน
อื
บ่มีนะ
ม
อ่า คอยทางสองมือเลย
สองสองมือจังได้
มาเมื่อเช้านี่เห็นน้ำห้านเพิ่นนี่เลยเลยแวะถาม
โอ้โดย
เด้อ
ราคมราคาได้ส่ำใดซะบ่ตา
ทำเดียวกันแปดสิบ
ส่ำเดียวแปดสิบอ่า
อ่าถือแต่ปูนปูนเขียวปูนเขียวนะถือถือแน่
อืมคือคือเพิ่นมาส่งให้เลย
อ่าลุงลุงลุงแล้วนั่งอยู่ที่ตรง
อ่าเนาะ กันละพ่อพี่น้องเอ้ยรถคันนั้นก็มีปูนปูนเขียวก็มาพร้อมบ่น่ะ
ปูนเขียวสี่ศอก
โอ้คือคือมันบ่พอแล้วปูนเขียวมานำ
มันมันมันบ่พอ มันมีแต่ห้าสิบหกศอก
อืม เนาะ
คือแล้วแต่เนาะไปเฮ็ดเวียกเฮาบ่ได้
เนาะ ไปไปเนาะอ่าหน้าที่เจ้เพิ่นดอกนี่เนาะคุมลูกน้องเพิ่นก็ได้
หน่วย
<laughs> อ่าพ่อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
นั่นล่ะ
คือถือถือถูกหน่วยเจ้าของแน่มื้อนี้เนาะ
โดยบ่ต้าก็ไปอยู่พี่เลยยังอยู่หน่วยนี้คือเก่าเนาะ
เออถ้าพอเพิ่นได้เฮ็ดนี่
อ่าซอยซอยๆกันเนาะ
มาข่อยจับกล้องให้ก็ได้เพิ่นเจ้าจะคนปูนซอยเพิ่นได้บ่ได้เด้
บ่ข่อยสิลงคนได้บ่นี่
อ่าเออเนาะบ่เวียกกับถ้าพ่อเพิ่นก็มากันได้
มาคือกันน่ะ
อ่าพ่อเพิ่นก็มาคือกัน
เนาะส่วนยังสิได้อยู่เด้เนาะส่วนส่วนเฮเนาะบ่ต้าเนาะ
อืม ชวนแห่ชวนทรายนำนี่แหละแต่ว่ามันมันหลายคนอยู่
เนาะ
ตัดตัดครึ่งละบัดนี้ อ่าผู้ใดอยากได้กระสอบก็ แก้เอาผู้ใดบ่อยากได้แล้วก็ตัดครึ่งโลด
บ่ต้า
ฮะ
มาท่านชมกันลงไปนั่งเอาไป
ใช่
ชมกันลง
โอ้บ่ได้ดอกเนาะอ่า เพิ่นยังว่าอยู่คืออยากเฮากินข้าวเฮากินก็เฮาอิ่มเนาะ
เออมาจากข่อยสิ
มันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กินได้เฮ็ดบุญคือกันเอาแม่
ได้ถึงผมเนาะ ผมรอรอ
<laughs>
จุกจุกสั่นโพด
ฉันผู้ทางนั้นเพิ่นไปมอดไฟบาดดิ
มันได้จังบ่ได้ใช้แห้งหลายเนาะ
อืม
สั่นเลย มันมันบ่หนักบ่บ่นักมันใหญ่ใช้แห้งหลาย
ใหญ่บัดนักเนาะ
เด้อบ่ตา
คืออยู่คืออยู่
เปลี่ยนอาชีพนี่ว่า
ผักเยอะ
แต่ว่าผู้หนึ่งดึงไปแห่งหนึ่งเนาะมันจังเข้ากันง่าย
แม่คืออ่าคือคือล็อกอันละสิบสี่ชอบละบาดนี้ฮะ
นั่นแหละ
โอ้ไหลเบิ้งบาทนี่ยังอีกจักล็อกบาทนี่เนาะ
แบบว่าอ่าสองสองสองล็อกเด้อว่าตาสองล็อกเฮ็ดล็อกเดียว
เออ
พอแล้วก็สองสอง
หาหากลังเบิดไปเศร้า เศร้าแปด
เก้าแปดก็
แม่นบ่อ่าเศร้าแปดศอก
นี่ ถือว่าหนักอยู่
หนักหน่วงอยู่เนาะ
โอ้ระดับอันนี้บ่ครับสูงต่ำแล้ว
บ่พอกับเพิ่นนั้นสิได้นวดให้อีกเลยเนาะ รอยันทรายมันบ่พอ
หมด แม่เพิ่นผู้เคยเป็นช่างดอกเนาะว่าตาเนาะเรื่องตีปูนนี่เนาะ
อ่า
บ่บ่ บ่แพ้ซุมนี้ดอกซุมนี้ใส่เกือบผ้าไหวมาข้างแน่เตรียมพร้อมเฮาบ่ฮู้เนาะเฮามาถือนี่มาซุมนี้ยังว่าเพิ่นใช้
<laughs> เออเตรียมเตรียมพร้อมบ่
มาข้างแน่เด้
สีเนี่ยอ่ะ มีเฮาแหละบ่ได้เตรียมพ่อเขา
คักแท้นี่ลงเงินปูนนี่ใช้เก้าอี้บูดได้เนาะ คักตัวฮะ
ของท่าได้แต่พอตาเอ้ย
แม่น
อันนี้ก็ได้คือกันพอตาเกิดนี่กะเขาลงไปเทื่อนึงสองเทื่อเดียวมันโกบเบิด
บ่งัดออกคนบ่
ไหน
ก้อนอยู่นี่เฮาสิเอามาใช้นี่ เขาบ่งัดออกเป็นแก้วนี่
เอาเอาตัวน้อยนี่ออก
ไม่น้อย
เออเนาะนี่ ถอดตัวน้อยออกก่อน
แก้ตัวนั้นออกได้เนาะ
ชุบมาพี่ก็ได้ลูก ถึงงัดแป้นนี่ออกนี่
ซ้ายกับ ใช้เพิ่นอยากถมบนลุกบนนู้นก็ซะใส่รถ
เล่นออกก็ดีเลย
<laughs> มันติดกันบ่นี่
นี่
พอเวียดเจ้าเฮ็ดเตาอยู่นี่นะเจ้าเบิดนี่ป้าทุเจ้าคิดว่าจักหน่วยได้นะ
เอาเลยบ่นี่เพิ่นว่าผู้ใดแก้เพิ่นได้
อันนี้นะว่าเบิกได้แก้เอาเลย
นี่สอบหนึง
ไหนสอบได้ไปใช้อีก
พี่มาพี่สอบหนึง อบมันอยากได้ลุก ตัวนั้นพอแล้วบ่ซะ ฮะมาพี่สอบหนึง อะไรบ่ จ้าเจ้าบ่อยากได้เนี่ยบ่
ได้อยู่เปลี่ยนกันจับมาแล้ว
พูดละหน่อยบ่
กูละหน่อยเนาะเฮ็ดได้ใช่
โอ้แต่ว่านี่ปูนิดหน่อยยังบ่พอสอบหนึงบ่พอจะว่าคนนานเข้าแท้
จังว่า
เจ้าบาดดีๆเด้อทางนั้นเด้อพอเฒ่าเจ้าคุมงานเนี่ยฮะ
ฮะ จักอ่าจัก จักเฮ็ดเวียกจักอูดกันบัดนี้ โอ้ยเฮาก็มอดเลยเนาะ เออให้มันลามมาก่อนจังมอดเอา
โอ้ บุญหลายแล้วมาต้าให้ใส่ มือคนติดซอยแล้วเนาะต้องสองมือเนาะ
อ่านั่นแหละจังได้อันเก้าแอบเก้ากลับแน่
เนาะ เอาก่อนไป ที่จริงนะพ่อไว้อยู่บนนี่แหละดึงมาตลอดเชื่อ มามาติดเจือก่อน
เสียเนาะ อ่า จังได้ลงเข้าเดียวนึงบุบบับบุบบับแล้วเลย เออ ไว้ครับขนาด
ว่องไวทันใจ
แต่จักเนี่ย บูดตาดตาดมาแล้วเนาะคักกะลี
ใหญ่อีกเนาะ
อ่า
เห็นไหมหรอ จะลอยอยู่ ทำเลก่อนเลย เออยังไม่เละไปก่อนเลย เอาน้ำกระทันเลย
ไหลสะไปแห้งเนาะ
เปลืองน้ำมันอีกเนาะ เปลืองปูนพวก แล้วก็เลย ให้ระบบไฟบัน
โอ้บ่เวีย ใส่เกือบแล้วเพเลยบ่ลุยนะ
เนาะเนาะ
เอาเลยเพิ่นลุยเลย
เก้าแอบเก้ากับผู้เจ้าอยากได้บ่
<laughs> เลยเนาะสบายดีเด้อพี่อ้ายเด้อ
โอ้เจ้าสบายดี
เลย
โอ้
อ่า ถือว่า
เดี๋ยวเพิ่นก็ลุยเลยใส่เกือบเพเลยเพิ่นว่า
มาเอาได้บ่ได้อยากได้นะ ผมไม่ได้เอาเพื่อได้
จะได้จากแอบแล้วมามาใช่ค่อยค่อยค่อยเอาน้ำเนี่ย
หางได้สี่แอบคือ
บ่
แม่เอาเอาให้เพิ่นหาแอบ
อ๋อเดี๋ยวชีโต้ให้เออเอาหาแอบซะ ฮะ
เร็วก่อน
แอบ
แอบกลับบุญนี่แล้ว
แอบกับบุญเพื่อเรานะ
เดี๋ยวได้จักแอบได้เจ้าน่ะ
นักไหน
นักเอาเอาเอาคือเก่า
คำว่าบุญเนี่ยนะก็เอา
เนอะนักเอาเบาก็สู้
คันว่าความเจ็บความเป็นเราบ่เอา
เนี่ยเพิ่นก็เพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็คอยมานี่เพิ่นก็เบิ่งเห็นเบิดห่า
อ่า
ผู้ใดได้เฮ็ด
ตัวเพิ่นบ่ได้ดอกเนาะ
เออ ผู้ใดก็
ได้บ่ทำนี้ได้บ่
ทำเดียวกับว่า
ได้ได้ ซื้อเพื่อยังต่อ ลงได้บ่
เอามื้อนี้มาทั้งครบทั้งครัวเลยมื้อนี้ภรรยาภรรยาเพิ่นไปเฮ็ดกินอันนี้ก็มา
แหน่ เอ่อถือว่ามาครบ
มาครบเลย
เออบ่แม่นแล้วเนาะเพิ่นก็เฮ็ดกินให้ทางชาวบ้านเพิ่นพร้อมได้
แม่นเฮ็ดกินทั้งชาวบ้านเพิ่นพุ่นละ
อ่า เพิ่น
ค่อยใหม่อีกทึก
ชาวบ้านหรือว่าเฮ็ดกินให้ครูบาอาจารย์
บัดมาใกล้รถเพิ่นแล้วมอดเด้อ บึ้นขึ้นนี่โธ่ เรียบร้อยแล้วได้หั่น
เนาะ
อ่า หรือว่าเพิ่นชะละแล้วบ่ โอ้ย บ่ได้ได้
อยู่ได้เนาะ
น้ำมันก็บ่หมอนี่ครับ
สมมติว่าได้หาแอบเลย
หาแอบเลย
แม่นบางที่ชวนเฮกเด้ซะเนาะ
เออ
อ่า
พอแล้วก็กองนี่ชวนเฮเข้ามาเลยมามามาชวนเฮเนาะ
เจ้าเฉียวจกเห็นบ่ชวนบ่ตะ
พูดช่วงบ้างอยู่
แล้วแล้วยังใช่บ่ตะให้เพิ่นมาน้ำก่อนอ่าตีปูนกันก่อนเจ้าก็ได้
อืม เว้ยใหญ่ มาน้ำมัน ทำไม่ได้เล่เลยขอบพวกโคตรรถบาน
ตีจากเลยเนาะ
ผู้เว้ยได้แม่กับชายผสมเนี่ยนะ
อ่า
ปะบอกก็จะเอาน้ำน้ำบ่พอก็จะเอาเอาสายน้ำไปอีก
เออ
อ่าทุกทั้งนั้นจนสิแล้วเลย
ไวเนาะเพิ่นเนาะ ไว้แล้วข้างหลังสามัคคีขนาด
แม่นแม่น สามัคคีขนาด <laughs> อันนี้อันอันอันนี้สองหน่วยแต่ว่าคนบ่หลายปานใด
คนเดียวเฮ็ดสามัคคีขนาด
<laughs> เออ
ว้าวแล้วทำมาแล้วก็ซอยกันเพิ่นน่ะ
โดย ตัวนี้ตัวนี้อ่างน้อยโพดบ่ตัวนี้ ออกอีกบ่อ่า ได้อยู่เนาะ อ้าวไผคือลูกมาใกล้ทบัดนี่ เอาเด้อผู้ใดเป็นเคยเพิ่นเด้อมอดไผ <laughs> เนาะ อย่าลืมเอาเออเนาะกำลังจะบอกให้เอาออก โอ้ทั้งนี้ขโมยรถแหละทั้งนี้ โอ้ย
พอแล้วก็รถเพิ่นน่ะข่อยใหญ่มากข่อยเห็นแล้วได้คันนี้
ไปเลย ถือถือว่ายุ่มขนาด
เราคันนี้ฮะ
อ่าถือว่าตีปูนนี่ใกล้จะได้แล้วล่ะพอพี่น้องเลย อ่าทุเนาะ
บายเฉยดิ
คัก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 เนาะพอพี่น้องเลย
นั่นแหละอยู่นะ มันมีเงินน่ะ เงินแบบมีเนี่ยมีเนี่ยก็คือว่าเนี่ย
ใครใครเนี่ยแต่บุคคลเนาะบ่ตาเนาะ
เป็นดินทรายชุ่ม
อ่า คักอยู่คักอยู่ ทั่วดินทรายแห้งๆแน่นี่เข้ากันเลย คนกุ้ม อืม แต่งบ่ไหม อ่าตัว ต้องเอ้ย
แต่ว่าถ้าเบอร์ได้เฉพาะที่น่ะมันก็บ่เปลืองปานใดเนาะ
เปลืองบนนั้น
เปลืองน้ำบัตรตอนเฮาถม
เปลืองโตปั๊บนี่แหละหน้าดินนี่แหละ
โดย
เทปูนได้หน่อยลง
โดย อ่า โอ้เนาะ ถึงได้บ่ตาได้จะเงียบแล้วเจ้า ได้เงียบแล้ว
ลืมนับแล้วเห็นรถกายคือแนมคือ
ลืมนับ โอ้เนมรถผู้ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวดอกฮ้อนแล้วข่อยว่ามื้อนี้บ่เอาก็ยะ บัดหนาวก็จังเอา เห็นอ่างเลยบ่ตาเจ้าบัดนี้ เห็นอ่างเลยบัดนี้ แม่นแม่น เห็ดใหญ่ๆเลยเด้อ อ่า ทางอื่นคือสิมีแต่เครื่องมู่อะเนาะ อ่าทางนี้ยังเอ่อ ใส่แห้งอยู่ อ่า
มาสามัคคีกันเด้เหรอ
<laughs> เออโธ่เนาะทางนั้นใส่แห่แล้วทางนั้น ถือว่าไวพอสมควร อ่า โธ่เนาะว่าตาเนาะ อ่าเพิ่นไปทางไหนละบัดนี้
หรือว่าใช่เนี่ยเอาอีกจักสอบรถเอาแห่รถหนึงบ่เนาะ
เอ่อบ่ตาจังได๋จะเอ่อเฮกับชายสิมีเข้ามาอีกเนาะจะเว้าเนาะ
อ่า
อ่าชายชายจักรถก็จะเว้านะ
เอาเอาอีกใช่สอบ
ชายสองเฮหนึ่ง แต่ว่าเรื่องงบเรื่องหยังนะมาพร้อมแล้วเหรอวะ
ยังอยู่
ยังอยู่บ่ อ่า
อ่ามัน มันมันมันต้องฮู้คำตอบก่อนแน่เนาะ
อ๋อ โดยโดย อืม
พอเบิ่งแห่นี่ก็ฮ้อย
โดย
ว่าไปละครึ่งกอ
แต่ว่าน่าสิพออยู่เนาะบ่ได้เนาะเอาอะไรก็ได้
เพราะถ้าว่าแล้วห้องนี่แล้วก็มันก็ไผเนี่ยนะ
โดย
บ่บ่บ่เบิด
โอ้
เนาะ
นั่นก็ไปเอาสายน้ำมาทางน่ะ
อะไรแห่งดีผู้เทพเข้าในวัด
ไผก็มาบัดนี้ได้บ่ตา
โอ้เรียบร้อยเลยเชื่อม
จัดการแม่จัดการแม่ อ่าโธ่ คนลุกกลัวเลย อ่าโธ่
ไว้ขนาดเนาะ
ลมๆ
แต่แต่น้อยนี่แล่นดิ้นเอาได้สินะ
โดดขวบมาบ่ตา
โอ้โดดควบ
เออ ม่วนแล้วเนาะเนาะอ๋อโธ่ถือว่า ระดับหนึ่งว่าซั่นซะ อ่าเรียบร้อย ควันขับที่ผู้ทั้งนั้นหาหม้อทึกทางน่ะ โอ้
เออยามลมทำไง
อ่าระวังยากเด้อเนาะ เออนั่นล่ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โดยโดยนั่นล่ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาก็ คือสิแบบซี่แหล้วเนาะก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยกันก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยจังไดก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามรับชมคลิป แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของบ่าวเวียดไปเนาะท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสู่คนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ ดังใจมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะท้ายนี้บ่าวเวียดเองก็คือขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี